ไอ้ขายาวบัลลังก์กุนขแมแข้งขวาเต็มเต็มครับแม่ ก็มาสิครับศอกไม่ถึงวางแข้งขวาเต็มอีกแล้วครับ ตีเข้าขวาอีกที สับศอกซ้ายมาเพชรสีนิลงางมัดมาแต่พิษณุโลกเกือบถือครับมึง สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับผมแอดบีมครับมาคุณผู้ชมครับมารับชมศึก Extreme Cambodia กุนขแมร์ครับย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่สามสิงหาคม ปีคศสองพันยี่สิบสี่ครับหรือว่าสองห้าหกเจ็ดครับมาดูครับเจ้าถิ่นเนี่ยฮะ เจอกับทางด้านของเพชรสีนิลทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับนักชกจากไทยเราครับ เจอกับชานบุญเฮือนครับนักชกเจ้าถิ่นจากกัมพูชาครับคุณผู้ชมครับ ไปเริ่มกันที่ยกแรกครับ จัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาครับ ชกกันทั้งหมดนี้สามยกครับยกละสามนาทีครับพักสองนาทีครับ ไปดูครับ ศึกมวยไทยปะทะกุนขแมร์ครับเดือดขนาดไหนครับนำมา recap ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ นักชกจากไทยเราครับจากพิษณุโลกครับเจ้าเพชรสีนิลทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือว่าวันของโอม เอ็ม บี เค ในณปัจจุบันครับกางเกง ขาวขอบน้ำเงินครับ เจอกับชานบุญเฮือนนักชกเจ้าถิ่นวัยยี่สิบหกปีครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าดูว่าจะได้เปรียบเรื่องของสรีระรูปร่างอยู่พอสมควรครับ รวมถึงสีผมแกนี่ โคตรจ้าบครับคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตบรรยายไทยผสมกับอีสานเหมือนเดิมครับนี่ มีล่อแรก ตบขาใส่พร้อมพูนดีหมัดซ้าย ซัดเข้าลำตัวโดนแข้งขวามาครับ มาดูว่าเพชรสีนิลนี่นะครับวัยยี่สิบสามปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับจากประเทศไทยครับวันนี้ครับจะไปปิดเกมกุนขแมร์ครับที่ประเทศกัมพูชาแบบไหนครับมาดูครับแข้งขวาครับ คู่นี้นี่ต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมครับมาดูครับ โอ้นี่ ตัดนี่โอ้โหเตะกว่าครับ ปีนเผาไปครับนี่ยกแรกเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ มาดูครับแข้งขวาเน้นๆของเพชรสีนิลครับนี่ ยังเฮ็ดหน้าบอกสบายๆน้องมาเลยครับ เอาให้จังเบิ้งดูเพชรสีนิลมึงเงือกขวาใส่คักแท้อืม ศอกซ้ายมาครับเพชรสีนิลเข้าในขวางหน้าไล่แขนสับศอกขวาหน้าหงายไปครับโดนเข่าซ้ายมา เอาครับ ลูกศิษย์เฮียตี๋วันนี้ครับข้ามตะเข็บชายแดนครับ ไปเขย่าบัลลังก์กุนขแมแข้งขวาเต็มเต็มครับแม่ ก็มาสิครับศอกไม่ถึงวางแข้งขวาเต็มอีกแล้วครับโอ้โหพอโดนบ่อยๆนี่ก็ชักเริ่มสะดุ้งไปเหมือนกันครับไอ้เท่าชานบุญเฮือนครับยกแรกผ่านไปไปต่อกันที่ยกสองเลยครับคุณผู้ชมครับ ไปกันแบบมันๆเร็วๆครับ ออกสตาร์ทยกสองมาครับดูว่ารูปเกมยกแรกเราไม่ได้เสียเปรียบเท่าไหร่เลยครับ ดูว่าบรรยากาศเริ่มไม่ดีครับเพชรสีนิลเลย เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ จับแขนได้แล้วก็ขวางหน้าซับโอ้โห ต่อยไม่ถึงครับโดนสายลำตัวแล้วก็แข้งซ้ายตามมาครับเพชรสีนิลขยับเตะขวาไปเพชรสีนิลจดจดจ้องวางแข้งขวาเต็มเต็มครับแม่ ไม่เริ่มจะบังไม่อยู่ซะแล้วครับชาญบุญเฮือนครับนักชกเจ้าถิ่นครับ ดูว่าจะ มีเลือดหรือไม่ครับแข้งขวาว่าเข่าขวาตีจับในบิดบิดขวางขวางกรรมการจ้องแล้วแต่ยังครับยังก็แยกแล้วครับ พูดถึงเจ้าเพชรสีนิลเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปต่อยในศึก เอ็กซ์ตรีมคัมบูเดียกุนขแมร์ในไฟนี้เนี่ยนะครับย้อนกลับไปต่อยเมื่อวันที่สิบสามครับเดือนโอ้เดือนเจ็ดครับปีนี้แหละฮะในศึกพิทักษ์ธรรมครับ แพ้คะแนนให้เจ้าให้กับเจ้าดวงสมพงศ์ครับ ก่อนที่ หลังจากที่ต่อยในไฟนั้นเนี่ยนะครับ เจ้าตัวกลับมาต่อยในศึกพลังใหม่ครับ ก็แพ้เจ้าก้องกุลาครับแล้วก็มาต่อยในศึกวันลุมพินีล่าสุดไปเมื่อวันที่สิบแปดตุลาคมครับ เอาชนะเจ้าสองฝั่งโขง เอฟ เอ Group มาครับ แต่ไฟนี้เนี่ยเป็นไฟที่เดือดมันครับ มา recap ให้กับแฟนๆให้ได้ดูในอีกครั้งหนึ่งครับ ในศึกเอ็กตรีมกัมพูเดียกุนขแมร์ครับ มาดูว่าเพลงแข้งของมวยไทยครับ จะไปใส่ทางด้านกุนขแมร์นี่ ได้หลาบได้จำหรือเปล่าครับมาครับ จับขวางหน้าขวางอีกที ขวางจะสับศอกได้ไม่ได้ครับไล่แขนแล้วสับมาครับเริ่มแล้วครับ เริ่มที่จะไล่แขนครับงัดศอกมาเรื่อยๆครับทางด้านเพชรสีนิลครับ เอาครับดูว่าจะหนังเหนียวไปถึงไหนครับ ชานบุญเฮือนครับ แหมครับมีศอกมาเหมือนกันครับขวางหน้าตีเข้าซ้ายครับ ตีเข้าขวาอีกที สับศอกซ้ายมาเพชรสีนิลงางมัดมาแต่พิษณุโลกเกือบถือครับมึงลบได้ลบได้เอา สับศอกมาครับชานบุญเฮือนโดนจับในบิดกรรมการยังครับยังม่แยกอีกเอาแยกแล้วครับบาดเดียว แม่ครับ ยกนี้เพชรสีนิลเปิดเกมเร็วครับเป็นอีกหนึ่งยกเดือดครับขยับเข้ามาวางแข้งขวาครับนี่เริ่มสียิ้มบอกโนดิไอ้เพชรไอ้ชานบุญเฮือนครับพอโดนแข้งขวาบ่อยๆมันชักเริ่มแสบเริ่มแดงมาเรื่อยๆครับดูช่วงด้านซ้ายครับวางแข้งขวาหลุดไปครับ เริ่มที่จะถอดหัวเหมือนกันครับหมัดขวาลำตัวครับไปสับซ้ายที่ รอดไม่รอดครับชานบุญเฮือนครับโดนขวาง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 แล้วก็สับศอกแบบแหมจังหวะมันมันยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถือว่าได้เชียร์ครับ แต่ว่าเดือดเลยครับไปต่อยที่กัมพูชาเจ้าถิ่นเนี่ยต้องเอาให้ขาดครับถ้าเกิดต่อยคู่คีสูสีนี่มันจะแพ้เขาได้ครับต้องเอาให้ หลาบให้จำครับนี่ครับโอ้โหหมดยกที่สองครับเดือดจริงๆครับไปครับลุยกันต่อที่ยกสามสุดท้ายครับ แบบไม่ต้องพักไม่ต้องมี replay เลยครับ ไปกันแบบยาวๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ครับผมแอดมินดีมครับจะพยายามหาคลิป มวยสนุกๆครับมาให้ รับชมเป็นประจำในทุกๆวันครับอาจจะเจอกันดึกหน่อยฮะ แล้วก็ต้องกราบขออภัยครับช่วงนี้เสียงก็อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เนื่องจากว่าอาการหวัดน่าจะหายสักประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แม่ อากาศเปลี่ยนครับแฟนๆก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ เดี๋ยวจะไม่สบายมามันจะเสียการเสียงานเหมือนผมนี่ครับ พยายามจะฟื้นร่างกายครับเสียงไม่ดีแต่ว่างานก็ต้องทำครับ ดูแป๊บๆที่มุมเนี่ยเห็นเสี่ยโอม เอ็ม บี เค ครับ ไปด้วยฮะกับเจ้าเพชรสีนิลครับปัจจุบันก็มาคลาสสีเสื้อใจจิ้วโหยบัตรเหวี่ยงมาเกือบโดนครับ ใช้สีเสื้อวันของโอม เอ็ม บี เค ครับ เอาไปต่อยที่ต่างแดนนี่ใช้ของเฮียตีครับทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ ชานบุญเฮือนจะเริ่มที่จะ ยุบยุบแผ่วๆไปเหมือนกันกับช่วงไปปลายครับนี่ยกสามครับ จับขด ตีไม่ได้ก็กรรมการแกะแยกออกมาครับ แฟนๆดูแล้วครับ แล้วก็ คอมเมนต์ก็มา ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับ ในส่วนของตัวการต่อยนะฮะ ผลการแข่งขันเป็นไปตามที่แฟนๆครับดูหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะดูคู่มวยมันๆสนุกๆคู่ไหนครับสามารถแนะนำทางแอดมินเรามาได้ครับจะนำมา recap ให้ได้ดูกันครับครบยกไปแล้วครับมั่นใจทั้งคู่ครับนี่ครับ ชานบุญเฮือนก็ปีนเชือกดีใจทำนองว่าทำได้ดีพอสมควรครับ ขณะที่เพชรสีนิลเองก็มั่นใจครับสุดท้ายแล้วครับประกาศคะแนนเป็นทางด้านของเพชรสีนิลทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ ไอ้เท่าจาชานบุญเฮือนนี่นาลาเลย <laughs> โอ้โหดูเหมือนจะงงๆว่าแพ้ได้ยังไงครับถึกตีนเขาสลับเพราะอ่าวเอ่ยซัดอยู่บึ้มบึ้มเนาะบ่บังจะเคลียร์เนาะแข้งขวาเข้าตลอดครับนี่ฮะ สุดท้ายเป็นเพชรสีนิลทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ ไป ตอกฝาโลงครับเจ้าถิ่นอย่างชานบุญเฮือนไปครับเอาชนะคะแนนไปฮะ ก็เป็น recap คู่มวยมันๆครับคุณผู้ชมครับนำมาฝากกันฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ไว้ด้วยแล้วกันนะครับแฟนๆครับ ช่วงท้ายๆนี้น่าจะมีการมอบรางวัลให้กับเจ้าเพชรสีนิลด้วยนะครับผม ก็แสดงความยินดีครับ กับทางด้านของนักชกจากไทยเราครับเพชรสีนิลทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับจากพิษณุโลกครับวัยยี่สิบสามปีครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวมีคลิปมวยมันๆคู่ไหนมาฝากก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับทางช่องคนคอมวย Official นะครับผมแอดบีมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ